Hello Rosanna
Tag, tag!
Rosanna where are you Rosanna
I'm here, I'm here, I'm at the roundabout.
เออเอ๊ะโรซาน่าลองหันหลังกลับมาสิ
Ah!
คนไม่ใช่ผีคน
<laughs>
เออโรซาน่าเนี่ยไม่น่าโทรศัพท์ไปเปลืองค่าโทรศัพท์เลยเนี่ย
Why are you so late? I've been waiting for you for fifteen minutes and thirty-two seconds.
โอ้โหละเอียดยิบ
Oh.
โอ้ I'm so sorry ก็อยู่ดีอะโรซี่เนี่ยนัดแท็กว่าเจอที่roundabout
Mm.
ดีนะที่แท็กเข้าใจว่ามันแปลว่าวงเวียน
Mm.
แต่เผอิญที่เนี่ยมี สิบห้า วงเวียน
<laughs>
แท็กเลยไปรอวงเวียนนู้น แล้วพอถึงเวลาไม่เห็นโรซี่แท็กเลยค่อยๆเดินไล่วงเวียนเนี่ยจนกระทั่งมาเจอโรซี่ตรงนี้เนี่ยแหละไหนๆเราก็พูดถึงวงเวียนแล้ว
Mm. Mm.
เราเนี่ยมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับบนท้องถนนกันดีกว่าอ่า
Okay, perfect. Okay, so the first word, วงเวียน
วงเวียน
is roundabout.
roundabout
Good, roundabout.
ถ้าเป็นวงเวียนขนาดเล็ก
<laughs> A small roundabout.
วงเวียนขนาดใหญ่
A big roundabout?
วงเวียนชีวิต
The circle of life?
โอ้ยไม่ได้กินเขาหรอกเนี่ยภาษาไทยเขาเก่งมากโอ้สุดยอดเลยรู้จักคำว่าวงเวียนชีวิตด้วยอ่าคำต่อไปที่แท็กอยากรู้เลยสะพานลอยอ่ะ
<laughs> Mm. Okay, so สะพานลอย is overpass.
Overpass
Good.
นี่นี่แท็กเกือบจะเรียกเป็น floating bridge มาเป็นเวลานาน
Oh, floating bridge.
มันลอยไงลอยสะพานลอยโรซี่คำต่อไปที่แท็กอยากรู้เลยคือ
<laughs>
หัวมุมถนนเผื่อแท็กจะนัดกับใครที่หัวมุมถนนภาษาอังกฤษว่าอย่างไรหรือ
Mm. Corner.
Corner
Very good.
คำนี้เนี่ยหลาย ๆ คนคงรู้นะครับว่ามันคือหัวมุมถนนแต่เวลาออกเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ขอ again ขอ
No.
again
Corner.
again please
Corner.
corner
Very good.
yeah <laughs> เอามาถึงคำต่อไปครับ
Wow. <laughs>
เวลาเราเดินข้าง ๆ กับถนนเนี่ยนะครับมันต้องมีทางเดินหรือเรียกว่าทางเท้าเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ
Mm. So we would say sidewalk.
Sidewalk
Good.
นี่คำสุดท้ายเลยล่าสุดเนี่ยเจอชาวต่างชาติ มาถามว่าจะข้ามถนนยังไง
Mm.
เพราะว่าถนนเนี่ยสิบห้าเลน ข้ามลำบากมาก
<laughs> สิบอะไร
สะพานลอยก็ไม่มี
Okay.
ก็เลยบอกเขาว่านี่นี่ตรงนั้นน่ะมันมีนี่เลย zebra way ทางม้าลายอยู่ตรงนั้น go go go
Oh, okay, so I, you are nearly right. In England, we say zebra crossing. Okay, but in America, they would say crosswalk.
โอ้นี่เติมความมั่นใจเลยนะ ถ้ามีชาวต่างชาติมาถามแท็กว่าจะข้ามถนน สิบห้า เลนได้ยังไงแล้วก็แท็กจะตอบเขาไปแบบนี้เลย Hi foreigner
สวัสดีค่ะฝรั่ง
if you want to cross the road
<laughs> ถ้าคุณอยากข้ามถนน
you should use zebra crossing.
<laughs> คุณควรจะใช้ทางม้าลาย
โอ้โหอ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับบนท้องถนนกันหน่อยดีกว่าครับ
Okay, so the first word that we've learned today, roundabout,
วงเวียนครับ
overpass,
สะพานลอย
corner,
หัวมุมถนน
sidewalk,
ทางเท้าครับ
crosswalk, or zebra crossing.
ทางม้าลายครับ นี่ก็คือคำศัพท์ทั้งหมดนะครับที่อยู่บนท้องถนน วันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ
<laughs>
Hello English ติดตามรายการของเรานะครับ
Hello, English.
สามารถดูย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ W District ครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อืม
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ Zebra Zebra Crossing
<laughs>
<laughs>